ค่ะพาไปที่จังหวัดสตูลค่ะได้จัดกิจกรรม วัฒนธรรมถนนคนเดินพาเพลินเมืองปีนังน้อย สืบสานประเพณีผีโบ๊ของอำเภอทุ่งว่าค่ะ ที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล นายสักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล มอบหมายให้นางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดงานวัฒนธรรมถนนคนเดิน พาเพลินเมืองปีนังน้อย ร่วมทำบุญให้ทาน และสืบสานประเพณีผีโบ๊ผีหมู่ โดยมีนายกิติพงษ์แก้วยอดทองวัฒนธรรมจังหวัดสตูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก การจัดงานดังกล่าวค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดสตูล โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสตูล กับเทศบาลตำบลทุ่งว่า ภายใต้โครงการ สตูลเมืองผาสุกในวิถีวัฒนธรรม มุ่งส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และยกระดับอัตลักษณ์ท้องถิ่น ผ่านการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม และการใช้ซอฟต์พาวเวอร์มาสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน อีกทั้งยังได้บูรณาการร่วมกับการจัดงานประเพณีผีโบ๊ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวอำเภอทุ่งว่า สืบทอดกันมาแต่โบราณ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้ล่วงลับที่ไม่มีญาติทำบุญให้ โดยงานนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานค่ะมีกิจกรรมมากมาย อาทิพิธีเชิญดวงวิญญาณ พิธีไหว้ผีโบ๊การแสดงผลงานศิลปินพื้นบ้าน การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม การแสดงศิลปะวัฒนธรรม และการแสดงดนตรี ซึ่งสะท้อนถึงความเข้มแข็งของเครือข่ายชุมชน ที่ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปค่ะ